ครับวันนี้เราจะนำท่านผู้ชมมาสอนการวิธีการแก้ไขปัญหานะครับในกรณีที่เราใช้ Microsoft Edge นะครับแล้วเราอยากจะพิมพ์นะครับช่องค้นหาของในตัวเบราว์เซอร์นะครับเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ Microsoft Bing นะครับเราจะแก้ไขได้อย่างไร ติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกครับเราก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับผมจะเปิดเป็นแบบตัว private นะครับตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยไปที่ตัวจุดๆๆตรงนี้นะครับสามจุดตรงนี้นะครับอ่า เลื่อนลงมาข้างล่างครับจะมีคำว่า setting หรือตั้งค่าอยู่ตรงนี้ครับกดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาที่คำว่าความเป็นส่วนตัวการค้นหาและบริการนะครับ ตรงนี้นะครับกดลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ มันก็จะมีคำว่าบริการอยู่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำว่าแถบที่อยู่และการค้นหานะครับกดลงไปหนึ่งครั้งครับ กดลงมาเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ ให้หาคำว่าใช้โปรแกรมค้นหาบนแถบที่อยู่นะครับ อ่า หรือถ้าเราไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเขียนว่าอะไรครับ เราดูข้างหลังเลยครับ มันจะเขียนว่า B I N G นะครับ ตรงนี้เป็นค่าเริ่มต้น ให้เรามากดตรงนั้นนะครับ แล้วก็กดทำการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวที่เราต้องการนะครับนะซึ่งผมก็กลับเป็น Google นะครับ ใช้ Google นะครับผมในการค้นหาครั้งแรกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะไม่ใช้ตัวอื่นเนี่ย เราสามารถทำการกดนะครับจัดการโปรแกรมค้นหาได้นะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้แก้ไขหรือกดลบหรือกดนำออกได้เลยนะครับผม เท่านี้เองครับในการค้นหาครั้งต่อไปครับ เราก็นะครับปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นไปตามธรรมดาอย่างนี้นะครับ โปรแกรมเนี่ยมันก็จะถามนะครับ ความช่วยเหลือของโปรแกรมนะครับ ตั้งค่าเบราว์เซอร์แนะนำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็บอกว่าไม่ต้องอัปเดตก็ได้นะครับนำออกไปนะครับ กดลงไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราตรงนี้ครับช่องนี้เราก็พิมพ์ลงไป ผมว่าผมหารถไถนะครับ ปึ๊บ มันก็จะเป็น Google ละนะครับ มันจะไม่เป็นตัวอื่นนะให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ